สุดยอดของสดข่อยอยู่ใส่วันนี้ ทีมที่เล่นตั้งแต่หัวค่ำยันเกือบสอดแจ้ง โฟร์ เอ เอ็ม จะมานวดกับทีมลอยเย้า Never Give Up จะเสียดดักแค่ไหน ไปดูกัน เฮ้ยเปิดมาด้วยทีมของ โฟร์ เอ เอ็ม ที่มาประชุมสีกันเพื่อ smoke เข้าไปจะนวดกับปู่ให้โลซาน แต่ว่าเดินเข้าไปเจอคลิปเทนทอพี่เฟลเลตวอยจึงใส่โพเพโพเพและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมโลโย่รู้ว่าเฟลเลตวอยกำลังนวดกับปู่โลซานเฮ้ยและนั่นก็ทำให้แม็กนัทไม่หล่อลี่ที่จะไถเฟลเลตวอยออกไป และพี่วอยก็สะดุ้งกระโดดออกมาเจิงเนิงเพราะกด บี เค บี เฮ้ยหยุดเวลาหาจินซีมันเกิดวิปลาสอะไรกันขึ้นในช็อตนี้ไปดูกันอ้าวให้กูกด บี เค บี อยู่แล้วโลเตสมาจากไงอ้าวหมุนหลุนหลุนเลยกูวัดใครใส่โลเตสให้กูหลังจากนั้นก็หมุนเข้าไปชนแล้วก็แตกเพลงและสิ่งที่กูข้อมาไม่ได้ใช้เลยต้องใช้ขาหน้าทุบเข้าไปจักรน้อยจะบอกว่าแกกล้าขนาดนี้เชียวเหรอจังหวะนี้ก็ต้องสะดุ้งกันขี้หดตนหายเพราะว่าพี่จักรน้อยจะใส่ปานวาลีสับขนดากนะขนดาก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 ไม่ว่าท่านจะถักเมียขนดากมายาวขนาดไหนถ้าคุณโดนสับขนาดนี้แล้วก็ไม่รอดแน่นอนอีวอยก็บอกว่าโอ้โหอุตส่าห์กด บี เค บี และใส่โลตัสทำไมครอบไปไม่ได้ตีเลยขี้แตก
โอ้พระเจ้าสุดยอดไปเลยนะแมตช์เมื่อกี้เนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจมากต่อไปเราไปชมในแมตช์ที่สองกันนะครับผมระหว่างทีม วาย จี ประทะกับ Motivate Touch เป็นยังไงไปเชยชมแล้วมันเป็น timing ที่เป็นนิมิตหมายอันดีเหลือเกินที่ทีม Motivate Touch อยากจะ smoke ไปใส่เดี่ยวกับใครสักคน
โอ้โหเยี่ยมไปเลยเพื่อนไปใส่เดียวกัน
แล้วย้ายมาดูในมุมมองของ วาย จี ก็เช่นกันพวกเขาก็ smoke เพื่อที่จะหาทีมแล้วยังไงเอ๊ะแต่ว่าฟิงโอ้ตีวอร์ดเขาเห็นนะเนี่ยแบบนี้หลังจากนั้นเจ้าสแนปไฟจึงเรียกเจ้าแตงโมเข้ามาใกล้แล้วก็อมระพ้วนออกไปสำรอกมาอย่างเต็มที่แล้วก็แผ่แม่แม่ แล้วก็ระเบิดบูมทั้งทีม แล้วจึงทำให้มอฟฟิงไหลตายไปเลยทันที แผ่แม่แม่ ถึงแม้เจ้าสตอมจะกิ้งหรุนหรุนหนีไปได้แต่ทั้งทีมน่ะเละเป็นขี้เลย โอ้ my god เป็น SHOT ที่ประชุมสีได้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ เอาละครับจังหวะนี้เราจะพาไปชมในแมตช์ที่สามกันระหว่างทีมนะ Army Genius ปะทะกับทีม Motivate Toss โอ อีกแล้วนะจังหวะนี้ได้ต้องสวยหรือเปล่านะโอ้ไปชมกันจังหวะนี้เจ้าเจโร missile เข้าไปใส่อีเด็กมาโปรเข้าไปเต็มหัวทำให้อีเด็กมาได้เบิร์นหัวนิดนึงแต่พี่ฟีนิกซ์ก็ช่วยสำรอกไฟออกมาเป็นละทีละก้อนเม็ดเพื่อสโรซบหลังจากนั้นพี่เอิร์ธสปิริตบอกว่าบัตรซบที่สุดจะกิ้งเข้ามาถีบให้ตายไปพี่อีเด็กมาก็เลยย่างก้าวหนีทีละก้าวสองก้าวหลังจากนั้นสตอมเข้ามาใกล้แล้วก็กิ้งหลุนๆเข้ามาอย่างเต็มพี่อีเด็กมารีบสร้างหลุมหลืบดักดูดทุกคนเข้ามา
อะไรจะ timing สวยงามขนาดนี้จังหวะที่หมุนเข้ามา แล้วโดนดูดจวบจวบในขณะที่รอเวลาไหลตายพี่ไทนี่รีบวักมาทอด combo ตายหาไปหมดเลยว้ายมาดูในมุมมองของอีทิกมากันโอ้โหกลับมาแล้วก็ดูดรอเลยอ่ะ ง่ายจริงๆแล้ว easy เลยหลุมหลืบดำ Black Hole นี่มันดีจริงๆ
โอเคเรามาดูใน SHOT ต่อไปกันดีกว่าเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ขวัญใจเยาวชน โอจีปะทะกับทีมไวกิ้นว้าวทีมใหญ่แบบนี้ใส่กันมันแน่นอนเลยเป็นช่วงเวลาที่ทีม โอ จี กำลังจะใส่เดียวกับโรชานกันหลังจากนั้นพี่บีบัตเตอร์พุ่งเข้ามาเห่าอย่างเต็มที่ใส่พี่เซฟพี่เซฟยืนขาตายพี่โดเทลรีบ hook เข้ามาช่วยอย่างโดยเร็วหลังจากนั้นพี่เซฟ Black Hole ไปอย่างเต็มที่โอ้
นิดเดียวเองเกือบสองเมตรอ่ะ นิดเดียวจริงๆ
โอ้ให้ตายเถอะที่ดูดเข้าไปน่ะมันพื้นล้วนๆเลย หลังจากนั้นพี่เซฟจึงพูดกับเพื่อนร่วมทีมว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนเอาใหม่เรา reset กันได้เมื่อกี้มันแค่หายตัวมันมันกดหายตัวแล้วผมเออมองไม่ทันน่ะเออเซฟเมื่อกี้มันไม่ได้กดหายตัวน่ะนายเออแค่กระพริบตาน่ะมันไม่ได้หายตัวในกระพริบตานานไปหน่อยอ่ะไม่เป็นไรถ้าพลาดก็บวกกันใหม่ได้อันนี้เป็นอีก SHOT หนึ่งที่พี่โนเทล hook เข้าไปก่อนพี่เซฟใช้สายตาอย่างเฉียบแหลมรีบ blink เข้ามาหลังจากนั้นก็ Black Hole ว้าว Black Hole พื้นอีกแล้ว <laughs> อย่างนี้แลกด้วยชีวิตไปเลยตายห่าไปแล้วพี่เซฟของเราจะพูดว่ายังไงกันในรอบนี้
เออเหวอเลยกูเออเอายังไงดีอะทุกคนเราเราเราเอากันใหม่อีกทีหนึ่งไหมอะโนเทลในเออ hook แล้วฉันก็ Black Hole เออเซฟมันไม่มีใหม่แล้วเนี่ยมันมันหมดแล้วเนี่ยศรัทธาเนี่ยมันหมดลงไปแล้วเอ้าทำไมล่ะเพื่อนเราเอาใหม่ได้เสมอ
มันจะไปเอาใหม่ได้ยังไงเพราะว่าพวกพี่เขาได้เอ็นบ้านแล้วเนี่ยให้ตายเถอะดูดแบบนี้ไปดูดขี้ดีกว่ามั้งพี่เซฟเอ้ย
เฮ้ย